จบไทยท้าออยจากโรงเรียนหมอไมเคิลได้ไป6ใบ คือได้ใบประกาศ2ใบนะ ใบประกาศ2ภาษา แขวนให้มันเต็มผนังไปเลย ถ้าเรียนจบได้ใบอะไรบ้างคะ โอเค ต้องถามก่อนว่านักเรียนเรียนอะไร ไม่ใช่เรียนไทยเท้าออยได้อยู่ใบไทยอยู่ใบเดียว วิชาเดียวไม่ใช่ ถ้านักเรียนเรียนไทยเท้าออยก็ต้องได้ไทยเท้าออย ถ้าของโรงเรียนหมอไมเคิลก็คือหลักสูตรละ2ใบ2ภาษานั่นเองอย่างเนี้ย 4,900 บาทตรงเนี้ยข้างบนเนี้ย คือได้ใบประกาศ2ใบนะใบประกาศ2ภาษาเพราะอะไรเพราะเวลาที่นักเรียนจะทำงานในประเทศเราก็ใช้ใบภาษาไทย ถ้าเราจะไปทำงานต่างประเทศก็ต้องใช้อะไรใบภาษาอังกฤษฉะนั้นก็เลยให้ไปเลย2ภาษา แล้วถ้าเกิดใบประกาศฉีกขาดสูญหายชำรุดทำไงคะหมอ แจ้งโรงเรียนครับ ออกให้ใหม่ได้ ค่าธรรมเนียม100บาท ไม่ต้องปวดหัวมันเหมือนทำบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ไอใบทะเบียนหมอไอใบชมพูนักเรียนเคยเห็นไหมใบชมพูเดี๋ยวผม search ให้อะใบชมพูก็ฟรีนะครับ เอาใบประกาศนักเรียนที่เรียนจบจากที่ไหนก็ตามนะถ้าเขาถูกต้องตามกฎหมายไปขึ้นทะเบียนได้เลยฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ มีแค่อาจจะเสียค่าอะไรค่าเดินทางนิดนึงนะ หรือ ค่าอะไรค่าตรวจสุขภาพตรวจ5โรคนะ ไปคลินิกก็ได้100เดียวเอง เพราะฉะนั้นจบไทยท้าออยจากโรงเรียนหมอไมเคิลได้ไป6ใบจุกๆเนาะแล้วตอนนี้มันมีโปรโมชั่น คือถ้าเรียนโรงเรียน3คอร์สเราแถมสปาหน้าให้ก็ได้ไป8ใบเลย เอาแบบแขวนให้มันเต็มผนังไปเลย พอไหมพอ <laughs> มาเรียนเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องมีพื้นฐานหรอกครับแบบแก้วว่างเปล่ามาเลยแบบไม่ต้องมีอะไรมาเลยครับ เพราะว่ายิ่งถ้ามีนะ ผมบอกเลยคนที่มีมันจะตีกันหมอบอกเลยว่าถ้าแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ละสำนักไม่เหมือนกันเนาะฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ